สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ วันนี้หลังปลูกเสร็จทันทีนะคะ ของคุณวันชัยนะคะ พามาดูกราฟกันนะคะ ตอนทำเป็นไงบ้างคะคุณวันชัย เจ็บเยอะไหม
ก็เจ็บตอนฉีดยาชา
ฉีดยาชาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค เห็นกราฟแล้วชอบไหมเอ่ย
ดีครับนั่งดีครับ
ชื่นชอบเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ท่านใดที่มีปัญหานะคะ ลึกเว้าเป็นรูปตัว M นะคะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ผมบางหรือว่าตรงกลางมีปัญหาก็ทักสอบถามข้อมูลได้นะคะ อันนี้ดูดูนานไหมคะกว่าจะ เข้ามาตัดสินใจ
อ๋อก็ดูในเพจมันใกล้ที่ทำงานแล้วก็ เอ่อที่ที่ติดต่อมาก็แนะนำดีครับ
โอเค
ก็ตอนปลูกพี่เขาก็ดูแลดีครับ
ค่ะ ฝากคุณวันชัยดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ